Extended Reality หรือ XR นะคะ มีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่าความเป็นจริงขยายค่ะ ซึ่งก็เป็นการผสานศาสตร์ต่างๆ ในกลุ่มเทคโนโลยี Reality ต่างๆ อย่างเช่น AR VR และ MR รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ซึ่ง XR ค่ะจะพาเราเข้าไปใกล้ความเหมือนจริงมากขึ้นกว่าเดิม ความน่าสนใจนี้เองนะคะ ที่ทำให้มีการนำไปใช้ในหลาย ๆ ด้าน ที่สร้างประสบการณ์น่าประทับใจให้กับผู้ใช้งานค่ะ
มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตเทคโนโลยี XR จะกลายเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีกระแสหลัก อย่างไรก็ตามนะคะ ยังคงมีประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัว เพราะในการสร้างสรรค์บรรยากาศเสมือนจริงอย่างสูงสุดนั้น ระบบต้องเก็บข้อมูลเชิงลึกของผู้ใช้งานในหลาย ๆ ด้านเอาไว้ด้วยค่ะ
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ STEM วันละคำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ